แนนน้องสาวหนิงปณิตาเคลื่อนไหวเปิดแชทแซบสาวร่างเล็กมือที่สามของนางร้าย แนนน้องสาวของหนิงปณิตาเคลื่อนไหวเปิดแชทแซบสาวร่างเล็กมือที่สามของนางร้ายกับสามีงานนี้เดือดทะลุปรอทกลับมาเป็นที่จับตามองอีกครั้งสำหรับประเด็นเรื่องครอบครัวของหนิงปณิตาก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อว่ายอมรับว่าครอบครัวของตนมีปัญหาจริงตอนนี้อยู่ในช่วงของการแก้ไขขอใช้เวลาแก้ไขด้วยสติเพื่อการตัดสินใจที่ดีที่สุดแต่ล่าสุดก็เกิดมีภาพกับคลิปหลุดลักษณะคล้ายจินจรินอยู่กับหญิงสาวรายหนึ่งที่สนามบินทำให้เป็นกระแสร้อนขึ้นมาอีกซึ่งล่าสุดแนนน้องสาวของหนิงปณิตาก็ได้เคลื่อนไหวผ่านทางสตอรี่ ไอ จี เป็นภาพแชทของบุคคลหนึ่งที่พูดถึงข่าวมือที่สามของนางร้ายกับสามีและมีบทสนทนาที่อ้างถึงมือที่สามระบุว่าจากข่าวนี้ดาราท่านหนึ่งโทรหาชนีว่ายังไงโกหกทำไมให้กูตอบยังไงชนีว่าต่อไปนี้เป็นเรื่องของกูกับผัวกูมึงไม่ต้องยุ่งเอาเบอร์หนิงมากูจะโทรเคลียร์เองนี่ก็ผัวกูตอนนี้กูอยู่กับผัวกูกูจะโทรเคลียร์ต่อหน้าซึ่งสาวแนนยังได้พิมพ์แคปชั่นบนโพสต์ดังกล่าวระบุว่าอ้าวเป็นผัวเมียกันแล้วเหรอยังไงยังไงเล่าสิจากนั้นสาวแนนก็โพสต์สตอรี่ ไอ จี อีกครั้งพร้อมระบุแคปชั่นสั้นๆว่าดกธงมากค่ะ